สวัสดีครับ เอฟ ซี เหยื่อตกปลาเชียงรายฟิชชิ่งนะครับวันนี้มีข่าวดีมาบอกสำหรับนักตกปลานะครับที่ใช้เหยื่อนะครับสูตรบอเหมาของน้องเว็บนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรหนึ่งลดคาวตับสูตรสองลดคาวกุ้งนะครับสูตรสามลดชิปนะครับ ทุกตัวนะครับตอนนี้นะเว็บ จะเพิ่มมวลสารให้นะครับสำหรับการใช้งานนะครับที่ดีขึ้นนะครับนี่นะครับนาเว็บเพิ่มมวลสารนะครับเกี่ยวกับการแตกตัวของเหยื่อนะครับ บางคนก็ว่าปั้นแน่นไปนะครับ ผสมเหนียวไปนะครับตัวนี้นะครับนาเว็บนะครับเพิ่มตัวของเกล็ดหิมะเข้าไปนะครับ คุณสมบัติของเกล็ดหิมะนะครับคุณสมบัติก็คือเขาจะช่วยในการ นะครับแตกตัวของเหยื่อได้ดีขึ้นนะครับนะครับแล้วก็ เหยื่อจะปั้นนุ่มขึ้นนะครับการปั้นเหยื่อนะครับจะง่ายขึ้นนะครับการแตกตัวของเหยื่อก็จะดีขึ้นนะครับดังนั้นปลากินเร็วขึ้นนะฮะโอเคครับยังไงก็ฝากอุดหนุนนะครับในตัวสินค้าของเหยื่อตกปลาเชียงรายฟิชชิ่งด้วยนะครับ เราจะพัฒนาไป เรื่อยๆนะครับในคุณสมบัติของตัวเหยื่อของแต่ละตัวนะครับ อ่ะก่อนอื่นเรามาดูวิธีการผสมเหยื่อกันนะครับสำหรับงานจับจีบนะครับ ตกปลานิลหรือตกปลา งาน balance แตะนะหรือว่างานไม้ตาย ได้นะครับ เหยื่อนะครับหนึ่งส่วนนะครับ ต่อน้ำครึ่งส่วนนะครับ สำหรับใครที่ ยังใช้ นะครับผสมเหยื่อนะครับ ยังไม่เข้ามือนะครับ สำหรับเว็บก็จะใช้ เหยื่อหนึ่งส่วนแล้วก็น้ำครึ่งส่วนนะครับสำหรับงานจับจีบนะครับงาน balance แตะหรือว่างาน ไม้ตายนะครับ ต่างๆนะครับ สำหรับงานลอยนะครับก็จะ ส่วนผสมก็อีกแบบหนึ่งนะครับส่วนผสมน้ำจะลดลงนะครับ ก็เหยื่อสองส่วนนะใครจะตกลอยนะเหยื่อสองส่วนต่อน้ำครึ่งส่วนพอนะครับงานลอยนะครับตัวนี้นะเว็บใช้เป็นงานจับจีบนะครับเนี่ยนะฮะ ใช้เหยื่อหนึ่งส่วนต่อน้ำครึ่งส่วนนะครับของเหยื่อนะครับ นะฮะโอเคพอจับจีบได้นะครับเหยื่อผสมไว้ทิ้งไว้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับเหยื่อก็จะฟูนุ่มนะครับ ขยับเขย่าเขย่านะครับสำหรับใครที่ มีเครื่อง มืออื่นๆที่ช่วยผสมก็ใช้ได้นะครับสำหรับในเว็บก็ใช้มือนี่แหละครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการแตกตัวกันนะครับของเหยื่อนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเซตการเปรียบเทียบระหว่างเหยื่อที่ ผสม เกล็ดหิมะแล้วก็ ตัวที่ยังไม่ได้ผสมเกล็ดหิมะลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่างนะครับแล้วก็การแตกตัวของเหยื่อนะครับว่าตัวไหนแตกตัวได้ดีกว่ากันนะครับ โอเคนะครับเหยื่อเซต เซตจีบเหมือนกันนะครับระดับน้ำระดับเหยื่อเท่ากันนะครับ แต่มวลสาร จะแยกให้ดูนะครับว่าความแตกต่างระหว่าง มวลสารไม่มวลสารอ่ามาดูกันนะครับอ่า ครับที่ลูกศรชี้อยู่ด้านบนตัวนั้นก็จะใส่เกล็ดหิมะลงไปนะครับสังเกตการแตกตัวนะครับการโรยตัวนะครับจะฟุ้งทั้งด้านล่างและด้านบนนะครับฟุ้งได้เร็วกว่านะครับ ด้านล่างจะค่อนข้างจะโรยช้านะครับ ครับ การฟุ้งกระจายนะครับของตัวเหยื่อนะครับ จะฟุ้ง ได้ดีกว่านะครับ สังเกตนะฮะนะฮะ การโรยตัวก็ต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องกว่านะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับนานาที่เป็น เอฟ ซี เหยื่อของเชียงรายฟิชชิ่งนะครับอุดหนุนด้วยดีตลอดมานะครับขอบคุณครับ